Fight! Welcome back to the of Fight Champion Challenge, and now the moment is you have been waiting for the 46 kg Champion Challenge. Challenger from Dongkai. He will clash with the champion from Shanghai, Can he defeat him? Less Find out. เดินทางมาถึงช่วงเวลาสำคัญของรายการก,ก,กรับก r a b กรชาก์ชัมรุ่นพิกัดน้ำหนัก46กิโลกรัมผู้้าชิงเช้าน้องคายจะมาเปิดศึกท้าชิงเกมกัรจากแชมเปี้ยนเชาวเชียงรายเรามาร่วมลุ้นกันว่าแชมป์ของเราจะป้องกันแชมป์ไได้ไหรือไม่ครับ Who's the in Muaythai, Captain? Today, a local from the province Nong Khai, training out of Bob Bloom Gym. Introducing our challenger, fighting out of the blue corner tonight, representing Nong Khai Province, training out of Bob Bloom Gym. He holds a professional record of 45 and 24 victories. Ladies <laughs> and gentlemen, please welcome Kaka Bob Bloom Gym. The Global Fight! Let's give him a big round of applause! Entering the ring right now is your challenger, fighting out of the blue corner, representing the Honkai Pro Put your hands together for Kaka Bob Bloom Jim! Ladies <laughs> like, kind of, and gentlemen, let's welcome the Club Fight Champion with a weight of kg. He is the champion kind of Chiang Rai. He is 6 months old and has And his opponent in the red kind color, of, he is the 46 kg Club Champion representing Chiang Rai province. And training out of sit weight of gym. He holds a professional record of 56 fights and 36 victories. Ladies and gentlemen, please welcome Meng Sid we Wicked K1 Muay Thai Gym Ratchaburi And with the ring right now is the 45 kg Global Fight Shaman Representing Yonkai Chiang Rai Province And training out of s i ท m o t w e ดว i จิ56โปรฟิชิวไ h ส s and 36โปรฟิชิววิกตอเ e ียสเล่นซีฟอม s ังก o r ำสิทธิ์หมดวีว m ก a ก็ตวันมวยไ a ย d ิมร m ชบุ a ีถึงเวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับสำหรับการป้องกันตำแหน่งแชมป์ในรุ่นมิกัด46กิโกรัมของทางด้านมังกรดำสิทธิ์หมดวีวิกเกตวันมวยไทยยิมราชบุรีครับ ซึ่งวันนี้ผู้ท้าชิงนั้นมาจากจังหวัดหนองคายครับนั่นก็คือกาก,ากา้าปอปื้มยิมเข็มขัดเส้นนี้จะอยู่ที่เชียงรายหรือถูกกระชากออกไปอยู่ที่หนองคายเดี๋ยวตามกันครับ <c oughs> ตัดไม้ขมน้ำก่อนเลยครับสำหรับเจ้าของแชมป์นะครับนั่นก็คือมากรดำครับ ส่วนทงด้านนักชกในมุมน้ำเงินครบปากากาก้าปอปื้มยิมกับนายสรัญยูแสงจันทร์สอบพยายยมจากรัตนาวาปีหนองคายครับวัย16ปีครับดูรีลาการวหว้ครูแบบตบมะผาบครับของทงด้ามังกรดำเป็นเอกลักษณ์ของค่ายมวยสิทธิ์หมดวีครับมังกรดำเนี่ยมีเชื้อสายไทยจีนครับปัจจุบันในวัย18ปีนะครับสามฟอมหลานชนะรวดครับ ล่าสุดนั้นยึดเข็มขัดเช่นเส้นนี้นะครับมาจากชนะบล็อกนิเนกเข่งเป็นค่ายมวยสิบหมวดวีครับดูกนะครับโจของตำแหน่งแชมป์เดอะโกเบไฟท์มีกัดสี่สิบหกทีร็อลำครับแล้วก็ได้นีนะครับหมวดวีครับหรือว่าคุณทวีสุกันทาครับขึ้นไปถอดมองคอนให้กับชนาเมังก่อน,น,นเป็นสไตล์การไหว้ครูแล้วนี่ทราบเลยครับเป็นค่ายมวยสิบ์บุญวิแน่นอนครับ มีเอกลักษณ์เของตัวเองครับคายโมทิดหมวดวีก็เรียกว่าเป็นลวลาแบบตบมัพผาบครับล็กสิของครูบาบุญชุ่มครับที่จังหวัดเชียงรายเอาเละครับท่านผู้ชมครับสำคัญเลยครับเห็นทัดเส้นนี้การต้องการตำแหน่งแชมป์สมัยแรกของางดาบางกรดำครับแต่คคว่าแค่ไแฟแรกก็เจอกระดูกชินโตครับ วันนี้เจอกับของจริงครับบางกรรดกาการ์ในประเทศก่อนนายเหนียวหนึบครับใส่แดงกาการ์ครับกาการ์ขยับเดินหน้าจูดล่างได้เปรียบครับทางด้านกากา้ารซึ่งอย่างที่เรียนเลยครับว่า10หมดวีเนี่ยนักชกส่วนใหญ่จะเป็นประเภทไม่สูงไม่ยาวครับแตวกากาา้าก็ไม่ให้มวยสูงครับบังเอิญเลยครับนนบ้านมุมแดงเนี่ยใสย่ลูกล่างค่อยๆเทียบเองครับ ทุบครั้งที่สิบหมดวีเชกเอาใครนี่เรื่องส่วนตรงนี้ทาใจไว้เลยครับโดยการต้นแบกเขาอยู่แล,แล้วครับเรื่องส่วนสูงไม่คัดรับจะคัดเรื่องหัวใจครับบทวีก่อนหน้านี้เนี่ยกู่ไล่ิดหัวด้วยชัยชนะของเสือ,อส,สิหมดวีไปแล้วครับอันนี้ส่งมาสองชนะไปแล้วหนึ่งครับเดินหน้าทุบเลยครับธนา,นา,ามกรดดำจับไนตี้ดูพลังกำลังครับ จะแข็งแรงอย่างที่คุยเอาไว้ไหมครับนักชกจากค่ายโมยชิตมุตีหรือว่ามังกรดำนี่นอกที่โจมตีไปก่อนครับวงในก็มีล็อกคอร์นเหนียวเข้ามานอกได้ไม่ดีครับมังกรดำในี่แปลงทั่วข,าาขั้นมักกาค้าในวงในนี่ถี่กระจายเหมือนกันครับแต่ว่าดูครับดงในมัดลัดกอดแผนสู้กันอยู่ครับตีด้วยขวาคระนั้นกากา้าหลุดมาเสียบซ้ใจแต่ว่ามังกรดำแกสู้ทุกเม็ดครับ ล็อกในนเดี๋ยวเขาบางการนดาทางหน้ากาก้าจะถอดจังถอดไม่ได้ครับล็อกแบบนี้ใครก็ต้องถอดลำบากครับล็อกแบบทา,างาด้านมังกรนดาแต่ว่าเวลาเ<อ>จ้ากาก้านี่มีจังหวะลูดมาตีนะครับ <ต exactly. S 3> นะครับกาค้าขย่มมาไปดนวขวาบางคอนดามก็เน็ตก็แฟะคืนครันโบ้บงในนี่วัดกันไปนเลยครับวัดความแข็งวัดความแข็งกันไปต,ต่อมาครับทางด้านกา,า,านก้ามังกรนดาไม่ยอมครับโหนตีเอาผู้ ตีไได้วยขวาตีเข้ามาอีกแล้วครับที่แรกกันที่วงในเป็นหลักครับบามเต่าเริ่มครับมังกรนดำหน่ยีหน้าเขาทานนี้เอาริงเอาจังมากๆครับสายมาจากกาก้าเอาเรื่องเลยครับเด็กคู่นี้ปักด้วยซอกขวาครับมังกรดดำเสียไปไมยเสียด้วยซ้ายพยายามเติมเข้ามาอีกครับ <S <S แล้วใช้ขวานหน้าเลยกา้าตีเข้ามาครับขวานขายี้เอาวไว้ ว่ายังแก้ไม่ได้คก็มุ่งขวาน้าโอ้ลืกความดันแห้งของกางได้ากากา้าทำได้ดีครับน้ำต้องรเริ่มต้นนับเมื่อไม่สายมาจากกาก้าครับสายคอยขังกาบรับเติมต่อสายเข้าไปกากา้านี่คือสู้ครับตะกนายตีใช้เวลงในายใช้ความขยันเล่นงานกันทั้งคู่นะครับพยายามจะบดกันเข้าไปกับผีด้วย้ายนำทิ้งได้บัตมในอสองมาแล้วก็มีหมัดมาเสริมครับมัดรในได้ตีไได้วยขวา ยกนี้มันกาก้าหันมาสู้ในรับเอาล้วครับไปประมาณพายเดินก็เสียบขวาครับเอาล้วครับแน่หนักๆแน่นๆจากทางด้านกาก้าครับเอาครับก็โบดกันเข้าไปครับยืนกันให้ได้ถึงปลายทางก็แล้วกันครับยกมาตีด้วยขวาอุ้ยได้มันก็ะดังขึ้นครับนี่เลยครุณผู้ชมครับเกณฑ์วนใจเป็นวงในครับแล้วกันแบบนี้นี่สามยกจะไม่ทราบแบนี้ต้องไปต่อในยกที่สี่ยกยกอะพิเศษครับอย่างกับวงกู่ที่ เสิร์ฟบ้างแล้วนะครับมาดามมาคนดามกันท้าซ้ายวัดระยะขวางได้แข้งดักไว้กับาพูชาการ์กาผมเดือดแข้งหน้าเข้าไปครับกาก้าล็อกในมามาคอนดามกาก้าก็ะเด้งไปหาแง่ว่าเสียไปครับยังตีได้ดีทั้งคู่ครับกำกังใจดีแนี่ยจะโขบมากระดจิ้มลำตัวจิ้มลำตัวเอาเลยครับเลือกเป้าแลยกัมพูชามาคอนดามเดินผ่านมาปล่อยลำตัวครับกาก้าเดินเข้าไปลูกนี้แน่ตกใจครับอาการอ่อนแอเหมือนกันเอาเลยครับ เริ่มแล้วครับตอนนี้ทีมงานมุมแดงชี้ลำตัวของตระน้าเจ้ากาก้าส่งสัญญาณเรียกว่าชี้เป้าให้เห็นแล้วครับชี้จุดครับให้เล่นโบรไนแห้งให้เล่นลำตัวอย่างเดียวลำพานโดนคออยังพอดีครับพผดลมาได้ออกอาการเจ๊กจี้ครับกาก้าแยมาใหม่ครับบุกต่อตระหด้านมังกรดำกาก้าจับจังหวะอ้เอาโดนลำตัวเอ้าโอ้ล่าสนาบนตอนนี้ไล่คอแล้วครับตระน้ามังกรดำเสียด้วยขวาทิ้งด้วยหมัดโอ้ตอนนี้กาก้ายืนรับครับ โอ้เจอหมัดแจกเข้าไปเยอะเลยกระดานกาก้านี่นะครับพอไต่ลำตัวล้ออกกันจุกครับพอจุดซะนั้นแหละครับแหมถายยืมัดจากทางด้านมังกรดำเล่นงานครับไปพาเป็นร้อยครับกาก้าครับโดนหมัดเข้าไปชักมีปัญหาแลกเข่าอยู่ดีๆครับพอเปลี่ยนแผนเนี่ยไปไม่เป็นเลยครับหากไม่เสกมาทางด้านมังกรดำจะมีหมค์ข้าวอะไรครับมังกรดำเล่นตายเข้าไปตายเข้ามาครับทำแล้วต่อยครับโอ้ไม่รู้จะหลบไม่รู้จะบังยังไงก็ไม่ได้ครับหมัดชุดของน้านมังกรดำ เะเข้ามาตบด้วยุกซ้ายเสียด้วยเขาซ้ายโอ้ตอนนี้แตกด้วยนะครับลอยไปใบหน้าของกระดานเจ้กากาคกากทั้งเมาทั้งแตกรับกา,กา,กาก้ารับไปเยอะแล้วเคยเขจะมนีจังหวะน,นี้ยังโต้ไม่ค่อยจะได้ครับอ้มาอีกแล้วครับกา้าตอนนี้กัดฟันแรกแล้วก็เสียเลือดไปเนี่ยเริ่มจะบ้าเลือดครับรบพยามปักต่อขึ้นเอาไงเป็นไงเป็นกนารขาก,ากากากขาวาไปแล้วเสียดเลยอ้เป็นไงเป็นก,นการกระเดียดี่น้อยว่าอลไครับทิ้งขวาเข้ามา กระด้างนี่ก้า,ากล้าเพียงปมาหสองโดนสองแลกกันโวนหมัดโวนสอกในนาทีนี้ครับลหมดยกทีสองครับพักกันก่อนครับโอ้ทุกดออครับนี่ครับหมัดมาอีกแล้วครับมกระด้ากร้าเพยายามจะรัดหมัดเข้ามาโอ้ไล่ขย่มครับน้ำเตะทเขาไปคาก้าบ้ายเบลุออ่ยทีครับจับในมาเบ่งมาเสียใต้มาแล้วครับลูกหนักจากกาก้าครับโอ้ตอนนี้ พอพื้นที่วงในครับตกเป็นของทนานเจ้ากาก้าเช่นเคยอีกแล้วครับนะครับมังกรํำโดนงตีเข้ามาแต่ว่าก็ไล่แลกคื้นครับห่ามาถ่ายไปนะครับวันนี้ทานมังกรดำกรรมการใจดีเบรกเกมแล้วพากา้าไปพบคุณหมอครับนู่เลือดเยอะเหลือเกินครับข้าตอนนี้กรรมการต้องเบรกเกมให้กา้าเข้ามุมครับอาล้ครับอาแล้วครับได้ไม่ได้ได้ไปต่อหรือไม่ มองนานยังได้ครับโอ้ทีมงานจะหายใจควาค้างกบทีมงานของกาคาหายใจไปทท่วงทอนก็อาครับอาว่ากันต่อ,อแต่ตอนนี้กาคาพุ่งเข้าประชิดต,ติดตัวอีกแล้วครับใช้วงในเล่นงานครับตบมาตียังรุนแรงรักกาคาติดตับมาเป็นอย่างดีครับมัดในทันทีเดินเข้าไปไปยายามควาเทียบซ้ายมาอตอนนี้มังกรดำต้องใช้หมัดคอยสวนครับาครับถอยมาขยยมมาตยี่เอา แแต่ว่าเร่งมาเยอะนะครับในช่วงต้นเกมนั้นครึ่งทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรครับแากละกาคบเล่งมาครับกา้าเอายังมีกําลังเข้ามาผลตีพลิกไปดันไปครับกา้ายังมีพละกําลังจะมีลุกพึชครับโอ้โหเอาอีกแล้วคันผู้ชมครับเหมือนว่าเลือดของทางด้านกา้าเยอะจริงๆครับโอ้ได้ไม่ได้ครับหลังจากนี้นี่เป็นการเบรกเกมแล้วดูบบแผลครั้งที่2เลยนะครับเพราะว่า บาดแผลค่อนข้างลึกครับท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าจะไม่ยาวมากยังได้อยู่ครับเอาล่ะครับได้ไปต่ออีกแล้วครับยังได้ไปนะครับกาคาบาได้มาโอ้โหขอหน้เราเสียบตายครับยังมีเวลาให้ทางด้านกาก้าใช้พลังข่าวเอาคืนครับตอนนี้เลือดก็ยังคงไหลอยู่ไม่หยุดครับนี่ครับมาอีกแล้วครับโอ้กว่าจะถึงตัวเนี่ยมันก็นังกระแจกบบาดอีกแล้วครับและเล่นงานไปที่บริเวณบาดแผลครับย้ำประเบริเวณบาดแผลครับทางด้านมังคอนดำ อกซ้ายโค้งขวาเข้าไปแผลหมัดมาเป็นอาวุธเด็ครับในยกนี้ครับบรรยากาศทันต์มังกรดำครับเอาละครับการขวามาตีมังกรดำพาเข้ามาทิ้งหมัดโอ้นี่ครับหมัดซ้ายหมัดขวาไล่สลับลำตัวสลับใบหน้าเข้าไปครับแล้วเสียบด้วยซ้ายเอาละครับเอาละครับพี่น้อยครับเอาโอ้ยครั้งที่สามครับกำลังใจดีน่าเห็นมาดแผลแล้วทนไม่ไหวครับทนเรียกว่าเชิญครับทันต์คุณหมอมาลุกบาดแผลอีกล้งครับโอ้โหบาดแผลที่เกิดขึ้นอย่างที่ผมเรียนเลยครับท่านผู้ชมครับ ไม่ใหญ่ไม่ยาวแต่ว่าเลือดมันไหลไม่หยุดจริงๆครับนี่ครับยังได้อยู่ครับโอ้เอะไะครับตอนนี้มังกรดำไล่ทะหลุมต่อตบซ้ายก็มาเติมขวาตรงนี่ครับเล่นมัดอย่างเดียวมังกรดำตบซ้ายปลขวาไปเรื่อยครับเติมเกมไปเรื่อยเอะไะครับมังกรดำรวกตีด้วยซ้ายบ้างครับตีด้วยขวานากาเก่ายืนนิ่งครับนิ่งครับแบบนี้นากาเก่าเก่าเข้าไปเตะซ้ายเข้าไปมังกรดำก็โตทุกแม่ครับลัดล่างมาหาจะมาเสียบ ตีไปพี่มากาก้าตบให้เขาขานี่แหละครับแฮ่เด้งเขย่งกันเขาจะมาก่อนจานโขลยสุดท้ายเลยครับท่านผู้ชมครับวางขวาเข้ามามเตะขวาต่อยขวามันก็ดำการกระเสียบซ้ายมันกรโตแมาก็โตตลอดครับแล้วก็ไล่กันเรื่อยสนุกสองศักดิ์ศรีการป้องกันตำแหน่งแชมป์ครับในรุ่นพิกัด46กิโลกรัมของทางด้านมังกรดำสิบบวดวีวิกเต็ดวันมวยไทยยิมราชบุรี นักชกเจ้าของแชมป์ครับจากจังหวัดเชียงรายกับผู้ท้าชิงจากหนองคายนั่นก็คือกาก้าปอปลืม้มยิบครับยก <'s> นี้ถูกเบรกเกมครับให้ได้ตรวจบาดแผลโอ้ต้บอกว่าทําเอาทีมงานใจหายใจคว่ำเลยกับสำหรับทางด้านกาก้าแต่ก็ยังได้โอกาสไปต่อและทําผลงานของตัวเองได้ค่อนข้างดีครับ s <S โอ้แรกได้สนุกจริงๆโดยเฉพาะทางด้านเจ้ามังกรดำครับหวงเข็มขัดเสเหลือเกินครับ โอ้ไปฟังคำตัดสินกันดีกว่าครับวันนี้เวลาเหลือเดี๋ยวเราแถมมวยมาให้ชมวเป็นหนึ่งครับช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน Before we go to the judges decision let's check out the bonus round Max สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook page page official ใหม่ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการจากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยารับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษกดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย official ได้แล้ววันนี้ For blue and red corner, Max Muay Thai Facebook page. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' Coco for the winner Red Corner. Monk on them, sit, we wicked one Muay Thai Jim Branchiburi? Lamda Vikar Korean Changu Super Changan, but bring the name Hosna, Max Muay Thai welcome to the Ladies and gentlemen, please welcome Mr. Super Shining number 1 over promoter. perimeter. He will be sending 46kg Global Fight Sherman belt to the red corner. I'm Sit mode, we weaken weekend. One more time, Brad Shoebury. The Global Fight! Everybody, show me if you're going a big Don't go anywhere. We will come back after the break. This is the Global Fight Champion Challenge.